ธุรกิจ Amway นะครับถ้าเราขยันมากขึ้นทำงานหนักมากขึ้นนะครับ moving up ใน pin ที่สูงขึ้นไปนะครับการจะมีรายได้ สิบ เท่า ยี่สิบ เท่าเนี่ยก็เป็นไปได้ เพราะว่าธุรกิจ Amway เนี่ยไม่มีเพดานรายได้
Amway ทำทุกอย่างให้คุณหมดแล้วนะคะ ไม่มีความเสี่ยงด้วยลงทุนก็น้อยนะคะ อยากจะเชิญชวนให้เข้ามาศึกษาธุรกิจ Amway ค่ะ จะบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
เราสามารถออกแบบได้เลยนะคะว่าเราอยากจะมีรายได้เท่าไหร่นะคะ เมื่อไหร่ยังไงนะคะเพราะว่าเครื่องมือธุรกิจ Amway เนี่ยไม่มีเพดานรายได้นะคะ เริ่มต้นทำได้ทันทีนะคะ ไม่มีความเสี่ยงนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยมีกลุ่มนะคะ มีทีมนะคะที่พร้อมจะช่วยเราเนี่ยวางเป้าหมายวางแผนนะคะ แล้วก็สอนเราในการเริ่มต้นนะคะ จนกว่าเราจะทำเป็นนะคะ
รายได้ขึ้นอยู่กับ skill ที่มากขึ้น จากการที่เราเรียนรู้วิธีการที่มันถูกต้อง ซึ่งผมว่าดีมากนะครับ รายได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอเดีย ความฉลาด หรือขึ้นอยู่กับ ไอ คิว สูงอย่างเงี้ยครับ มันแต่มันขึ้นอยู่กับความพยายามของเรา ลองเข้ามาศึกษาดูครับ แต่สิ่งที่มันดีกว่าแค่เรื่องเงิน คือมันเราได้เราได้อย่างอื่นเพิ่มขึ้นด้วยครับ เรียกว่าเราได้พัฒนาเราเองเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น